เรื่องเล่าหนุ่มออสซี่ถูกล็อตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งด้วยกฏแห่งแรงดึงดูด
You are listening to Nana Kami Podcast, the positive energy for your ears.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nana Kami ค่ะ สำหรับใครที่เพิ่งเปิดมาเจอช่อง Nana Kami และชอบเรื่องราวของกฏแห่งแรงดึงดูด พลังบวก พลังแห่งจักรวาล และต้องการฝึกจิตให้ดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวย และความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่อง Nana Kami เอาไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ สำหรับพอดแคสต์ในคลิปนี้ พี่นานาก็ตื่นเต้นมากๆ ที่จะนำเสนอเรื่องราวของหนุ่มออสซี่ที่ถูกล็อตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งด้วยกฏแห่งแรงดึงดูดค่ะ เพราะว่าหลายๆคลิปที่ผ่านมานั้น เราได้ฟังเรื่องราวของคนที่ถูกล็อตเตอรี่ด้วยกฏแห่งแรงดึงดูดมาหลายต่อหลายท่านค่ะ แต่ส่วนใหญ่นั้นเขาจะอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาหรือประเทศอังกฤษซะส่วนใหญ่ค่ะ แต่ว่า วันนี้ค่ะเราจะมาฟังเรื่องราวของหนุ่มออสซี่กันเลย และเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่นานกับเวลาที่พี่นานาลงคลิปนี้ค่ะ แนะนำให้ทุกๆคนฟังจนจบคลิปค่ะ เพราะว่าตอนท้ายคลิปนั้นพี่นานาได้นำเคล็ดลับในการฝึกจิตฝึกใจให้ถูกล็อตเตอรี่มาฝากกันด้วยนะคะ สำหรับเรื่องราวของชาวออสซี่ที่ถูกล็อตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนั้นพี่นานาก็เคยนำคลิปให้มาฝึกการยินดีกับผู้อื่นให้เหมือนกับเรานั้นถูกเองมาให้ฟังกันหลายต่อหลายคลิปค่ะ แต่ว่าพวกเขาเหล่านั้นก็ไม่ได้แชร์เรื่องราวของการใช้กฏแห่งแรงดึงดูดค่ะ เพียงแต่พี่นานานำมาเพื่อให้เรานั้นฝึกค่ะ ว่าเวลาที่เราถูกรางวัลที่หนึ่งนั้นมันจะรู้สึกยังไงโมเมนต์มันเป็นยังไง และฝึกการยินดีกับผู้อื่น โดยที่ขจัดความอิจฉาในใจออกไปให้หมดสิ้นนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะ หนุ่มจากนิวเซาท์เวลส์ รัฐนิวเซาท์เวลส์ค่ะ ในเมืองนิวคาสเซิล ได้ถูกล็อตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง และได้แชร์ด้วยนะคะว่าเขานี่ได้ใช้ Law of Attraction ค่ะ ชัดเจนมากๆเลย เขาเคลมในเรื่องของการใช้กฏแห่งแรงดึงดูดด้วยนะคะ ล็อตเตอรี่ในประเทศออสเตรเลียนั้นมีหลายรูปแบบด้วยกันค่ะ แต่ละวันก็จะมีการออกล็อตเตอรี่ในรูปแบบในชื่อที่ต่างๆกันและรางวัลเงินรางวัลก็จะต่างกันด้วยค่ะ โดยที่ถ้าหากว่าสัปดาห์ไหนไม่มีคนถูกรางวัลที่หนึ่งก็จะทบไปในสัปดาห์หน้าสัปดาห์หน้าอีกรางวัลก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นค่ะ และมีการเล่นล็อตเตอรี่หนึ่งรูปแบบค่ะ ซึ่งอันนี้จะไม่เหมือนล็อตเตอรี่รูปแบบอื่นๆนะคะ ที่จะให้เงินรางวัลเป็นเงินก้อนใหญ่ครั้งเดียวค่ะ แต่ล็อตเตอรี่ในรูปแบบนี้เรียกว่า Set for Life ค่ะ ซึ่งเงินรางวัลนั้นจะจ่ายเงินผู้ที่ถูกรางวัลเป็นมูลค่า สองหมื่น ดอลลาร์ออสเตรเลียต่อเดือน เป็นเวลา ยี่สิบ ปีติดต่อกันค่ะ คือเอาเป็นว่า ยี่สิบ ปีนั้นแทบจะไม่ต้องทำงานก็มีเงินนอนแล้วค่ะ สองหมื่น ดอลลาร์นะคะ ก็แล้วแต่ใครว่าจะไป manage แบบไหนไปลงทุนให้มันงอกเงยในรูปแบบไหนนะคะ แต่ถึงแม้ว่าจะไม่ทำงานเลยนะ สองหมื่น ดอลลาร์ต่อเดือนเนี่ย พอไหมล่ะคะ สำหรับการที่ไม่ต้องทำงานเลยอะ แล้วก็มีเงินใช้อยู่ตลอดเวลานะคะ เงิน สองหมื่น ดอลลาร์ออสเตรเลีย ถ้าหากว่าเป็น currency ที่พี่นานาวันที่พี่นานากำลังอัดคลิปอยู่นี้ ก็อยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ ห้าแสน บาทไทยเลยนะคะ ซึ่งพ่อหนุ่มชาวนิวคาสเซิลคนนี้ค่ะ ก็จะได้รับเงินรางวัลเดือนละ สองหมื่น ดอลลาร์ออสเตรเลียเข้าในบัญชีธนาคารของเขา เป็นเวลาทั้งหมด ยี่สิบ ปีเลยนะคะ สำหรับเมืองนิวคาสเซิลนั้นเป็นเมืองที่อยู่ใกล้กับซิดนีย์มากๆเลยค่ะ สามารถนั่งรถไฟไปได้สบายๆ ใช้เวลาอยู่ประมาณ สาม ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ นั่งไปเลยชิลๆค่ะ ระหว่างทางก็จะมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากๆค่ะ ส่วนอากาศในนิวคาสเซิลนั้นเป็นอากาศที่อบอุ่นมากๆเลย ถ้าหากว่าใครมาจากเมืองที่หนาวๆ หรือว่าช่วงหน้าหนาวของซิดนีย์ และเดินทางไปนิวคาสเซิลจะรู้ทันทีเลยค่ะว่ามันรู้สึกว่าอุ่นขึ้นเลยนะคะ นิวคาสเซิลยังมีทะเลอันสวยงามมากๆเลยค่ะ เอาเป็นว่าพ่อหนุ่มคนนี้โชคดีหลายด้านมากๆเลย ตั้งแต่เมืองที่เขาอยู่แล้วนะคะ ซึ่งเขาอยู่ในเมืองที่น่าอยู่มากๆ แถมยังอยู่กับเงินรางวัลเดือนละ สองหมื่น ดอลลาร์ เป็นเวลา ยี่สิบ ปี โอ้โห มันเลิศมากๆเลยนะคะ พ่อหนุ่มคนนี้ก็ได้เล่าเรื่องราวให้กับทางล็อตเตอรี่ออสเตรเลียฟังค่ะว่า ปกติแล้วเขาจะซื้อลอตเตอรี่แบบ Register ค่ะ ลอตเตอรี่แบบ Register ก็คือถ้าหากว่าเราเป็นสมาชิกของเขามีการสมัครสมาชิก ซึ่งไม่ได้เสียค่าสมาชิกแต่อย่างใดค่ะ เพียงแต่ ในการเป็นสมาชิกนั้น ทางล็อตเตอรี่ออสเตรเลียก็จะรู้ชื่อที่อยู่ details ของเรา เมื่อเราถูกรางวัลโดยเฉพาะรางวัลใหญ่ๆ เขาก็ตามตัวได้ง่ายเพื่อจะบอกเราว่าเรานั้นถูกรางวัลใหญ่ค่ะ หรือถึงแม้ว่าจะเป็นรางวัลเล็กๆ ก็จะมีการส่งอีเมลมาบอกนะคะว่าเรานั้นถูกรางวัล และเงินรางวัลก็จะเข้าบัญชีของเราโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องไปขึ้นเงินรางวัลที่ร้านขายล็อตเตอรี่ หรือว่าศูนย์ล็อตเตอรี่ออฟฟิศนะคะ แต่ว่ารอบนี้พ่อหนุ่มนิวคาสเซิลคนนี้ก็ลืมที่จะให้บัตร member เขาไป tap ค่ะ ก็คือลืม register นั่นเอง นั่นก็หมายความว่าต่อให้เราถูกรางวัลเขาก็ไม่รู้ค่ะว่าใครซื้อไป เพราะว่าไม่มีข้อมูลของบุคคลคนนั้น นอกจากรอให้คนคนนั้นติดต่อมาทางล็อตเตอรี่ออสเตรเลียเองค่ะ พ่อหนุ่มคนนี้ก็เล่าให้ฟังนะคะ บอกว่า เขาเนี่ยแบบแทบจะไม่เชื่อเลยนะคะ เวลาที่เขาไปตรวจรางวัลแล้ว เขาเห็นว่าเขานั้นถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยเช็ค ticket นะคะ เช็คแล้วเช็คอีกค่ะ มันจริงหรือเปล่านะ ถ้าใครฟังเรื่องราวของคนที่ถูกลอตเตอรี่หรือว่าเรื่องราว moment ของคนที่ถูกลอตเตอรี่ในคลิปก่อนๆที่พี่นานา ชอบเล่าให้ฟังนะคะ ก็จะรู้เลยนะคะว่า หลายคนค่ะ เวลาที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนั้น ก็เช็คแล้วเช็คอีกนะคะว่า เอ๊ะ ตาฝาดหรือเปล่า หรือมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า คือไม่อยากจะดีใจเก้อว่าอย่างนั้นเถอะ เขาก็เหมือนกันค่ะ ก็เช็ครางวัลค่ะ ให้มันชัวร์นะคะว่ามันคือเรื่องจริง พ่อหนุ่มนิวคาสเซิลนี่ก็ยังเล่าต่อค่ะว่ามันตลกดีนะ เพราะว่า วันที่เขาซื้อลอตเตอรี่เนี่ย เขารู้สึกว่ามันมีอะไรในหัวเต็มไปหมดเลยนะ ด้วยความรู้สึกว่าเขากำลังจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง และเขาก็ดีใจมากๆเลยที่เขานั้นซื้อลอตเตอรี่ในวันนั้นค่ะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องจริง ความรู้สึกของเขานั้นมันเป็นเรื่องจริงค่ะ หนุ่มคนนี้บอกว่าเขานั้น manifest การที่จะวินลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนี่ย เป็นปีค่ะ ก็มากกว่าหนึ่งปีนั่นแหละค่ะ และเขาก็ได้มีการเตรียมพร้อมโดยการเขียนรอเอาไว้เลยค่ะว่าสิ่งที่เขาจะดูเมื่อเขาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง มี to do list เอาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ plan ไว้แล้ว คือมั่นใจมากว่าจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะคะ แล้วก็จะได้ตามแผนอันนั้นไปเลยค่ะ คือมั่นใจมากนะ มันเลิศมากค่ะ เขาบอกว่าเขานั้นตาม Law of Attraction นะคะ คือมีการเรียนรู้เกี่ยวกับกฏแห่งแรงดึงดูดและฝึกฝนทำตามมาเป็นปีๆค่ะ และเขาก็รู้สึกจริงๆค่ะว่าเขานั้นในที่สุดก็จะดึงดูดล็อตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งมาจนได้ค่ะ สิ่งแรกเลยที่เขา plan เอาไว้ค่ะ ก็คือการดูแลครอบครัวของเขา แล้วเขาบอกว่าพวกเขานั้นก็จะได้มีชีวิตที่ luxury นะคะ มีชีวิตที่หรูหรา มีไลฟ์สไตล์ที่สุขสบายมากๆเลย และเขาก็ยังวางแผนที่จะ donate นะคะ จะบริจาคให้กับหน่วยงานองค์กรมูลนิธิต่างๆค่ะ เขาบอกว่าเขาพูดอยู่ตลอดเวลาว่าถ้าหากว่าเขาถูกล็อตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆเนี่ยเขาก็จะ give back ค่ะ เขาจะส่งคืนให้กับสังคมด้วยนะคะ ซึ่งเป็นความคิดที่ดีมากๆเลยค่ะ เขายังมีการวางแผนเอาไว้ชัดเจนเลยนะคะว่ามูลนิธิไหนบ้างที่เขาจะบริจาคให้ค่ะ นั่นหมายความว่าก่อนที่เขาจะถูกล็อตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนี้นะคะ เขาได้มีการวางแผนไว้เสร็จสรรพ เหมือนกับว่าเขามั่นใจมากๆเลยค่ะว่ายังไงก็ถูกล็อตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแน่ๆ แล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆค่ะ เราได้ฟังอย่างนี้เราก็รู้สึกยินดีไปกับเขาด้วยอย่างสุดจิตสุดใจเลยนะคะ แถมยังได้เรียนรู้เรื่องราวของคนที่ใช้กฏแห่งแรงดึงดูดและได้ผลในการที่ถูกล็อตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจริงๆ ตัวเป็นๆแบบนี้เลยนะคะ มาถึงตอนท้ายที่พี่นานาสัญญาเอาไว้ค่ะว่าจะนำเคล็ดลับในการใช้กฏแห่งแรงดึงดูดให้ถูกล็อตเตอรี่ค่ะ โดยในคลิปนี้ค่ะพี่นานานำทิปส์ของคุณเคนเนสวองนะคะ ซึ่งคุณเคนเนสวองนั้นเป็นโค้ชเกี่ยวกับกฏแห่งแรงดึงดูดนะคะ ก็ได้เขียนเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของการใช้กฏแห่งแรงดึงดูดเพื่อให้ถูกล็อตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งค่ะ ซึ่งน่าสนใจและเข้าใจง่ายมากๆเลย ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ คือเราจะต้อง clarify your intentions ก็คือเราจะต้องรู้นะคะว่าเราอยากจะถูกล็อตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนั้นไปเพื่ออะไรค่ะ ให้ถามตัวเองก่อนนะคะ ถามตัวเองก่อนนะคะว่าเราอยากถูกล็อตเตอรี่ เพราะว่าเรานั้นต้องการที่จะมีเงินเยอะๆเพื่อ support ตัวเอง และคนที่เรารัก หรือว่าเราต้องการมีเงินเยอะๆ เพื่อจะให้เรานั้นดูดีแล้วก็ไป show off กับคนอื่นนะคะ ซึ่งอันที่สองนั้นก็ไม่น่าจะเป็นความตั้งใจที่ดีนะคะ เพราะว่าเราอย่าลืมนะคะว่าจักรวาลนั้นสื่อสารกับเราด้วยความรู้สึก ด้วยพลังงานของเราที่ส่งออกไปค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราต้องการ ผลลัพธ์ที่ดีค่ะ พลังงานที่ส่งออกไปก็จะต้องเป็นพลังงานที่ดีด้วย ดังนั้นเราจะต้องมีความตั้งใจที่ดีด้วยนะคะว่าเราต้องการจะถูกล็อตเตอรี่เพื่ออะไรค่ะ ถ้ามันเป็นความตั้งใจที่เป็นเชิงลบนะคะ ก็น่าจะไม่ work ค่ะ ถ้าหากว่าเราคิดว่าเราจะถูกล็อตเตอรี่รางวัลใหญ่เพื่อที่จะไป ร่ำรวยตอกหน้าคนรักที่ทิ้งเราไปตอนนั้น หรือว่า ไป show off เพื่อนบ้านคนนี้ซึ่งเราไม่ชอบขี้หน้าเอาซะเลย แบบนี้ไม่ใช่พลังงานที่ดีนะคะ และจักรวาลอย่าลืมนะคะ จักรวาลรับรู้ถึงพลังงานทุกพลังงาน ทุก intention ความตั้งใจของเราที่อยู่ในหัวของเราจักรวาลรับรู้หมดเลยนะคะ จากความรู้สึกของเรานะ ข้อที่สองค่ะ คือ eliminate limiting beliefs คือเรานั้นจะต้องเอาความคิดที่ มีความเชื่อที่จำกัดออกจากหัวของเราค่ะ เพราะว่าการที่เราต้องการจะถูกล็อตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนั้น แต่ในหัวของเราคิดว่ามันยากซะเหลือเกิน หรือว่าจริงๆแล้วฉันก็ไม่เคยถูกล็อตเตอรี่เลยนะ หรือว่าฉันไม่ใช่คนที่โชคดีขนาดนั้น แต่อีก ด้านหนึ่งก็อยากถูกล็อตเตอรี่ ซึ่งมันย้อนแย้งกันมากๆเลยนะคะ สำหรับการฝึกฝนจิตใต้สำนึกให้มีความเชื่อที่ขยายกว้างขึ้น ให้มีความเชื่อว่าทุกอย่างเป็นไปได้ มีความเชื่อที่เป็น positive มากขึ้นมากขึ้นนะคะ ก็ให้กลับไปฟังคลิปที่พี่นานาทำไว้ให้นะคะ โดยเฉพาะคลิปที่เป็นการทำ affirmation ค่ะ และหมั่นฝึกซ้อมหมั่นฟัง และคลิปต่างๆของพี่นานาที่เกี่ยวกับกฏแห่งแรงดึงดูดนะคะ แนะนำให้กลับไปฟังค่ะ และฝึกฝนอย่างต่อเนื่องค่ะ มันก็เหมือนกับการเล่นดนตรีหรือว่าเล่นกีฬานั่นเองค่ะ ต้องการความฝึกฝนนะคะ เพื่อผลลัพธ์ที่ดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นค่ะ ข้อที่สามค่ะ release the outcome ก็คือการปล่อยวางนั่นเองค่ะ เมื่อเรามีความเชื่อแล้วนะคะ เราก็จะต้องปล่อยวางค่ะ การปล่อยวางเป็นการตอกย้ำว่าเราเชื่ออย่างสุดจิตสุดใจค่ะ โดยไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะว่าจะมาไหม จะได้ไหมนะคะ ก็คือทำชีวิตประจำวันของเราให้ดีที่สุด ทำหน้าที่การงานของเราให้ดีที่สุด ทำหน้าที่ของเราทุกๆวันให้ดีที่สุด ปล่อยวางค่ะ เพราะว่าเราเชื่ออยู่แล้วว่าสิ่งที่เราต้องการนั้นจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ คุณเคนเนสบอกว่าหลายๆคนนั้น พลาดค่ะกับเรื่องตรงนี้ค่ะ เรื่องของการปล่อยวางนะคะ เพราะว่าเขานั้นมักจะกังวลค่ะว่าจะถูกไหม จะถูกไหมนะคะ ดังนั้นตรงนี้ค่ะมันบล็อกนะคะ มันบล็อก vibration ของเราค่ะ ทำให้ vibration ของเรานั้นมันต่ำนะคะ และเป็น blockage อีกด้วยค่ะ คือพลังงานของเรานั้นไม่ไปแนวทางเดียวกับจักรวาลค่ะ กับสิ่งที่เราขอจักรวาลไว้ค่ะ เขาบอกว่าแทนที่เรานั้นจะมัวแต่มากังวลว่าเราจะถูกล็อตเตอรี่ไหม จะถูกเท่าไหร่ จะถูกเท่าที่เราคาดหวังเอาไว้ไหม แทนที่จะไปโฟกัสตรงนั้นค่ะ เปลี่ยนโฟกัสค่ะ โฟกัสไปที่ positive energy ไปที่พลังงานบวก ไปที่การที่เรารู้สึกดีมากๆเลยนะคะ โฟกัสไปที่ความรู้สึกยินดีปรีดาเหมือนกับเรานั้นถูกล็อตเตอรี่เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าเป็นแบบนั้นนะคะ พลังงานของเรามันก็จะคู่ขนานไปกับ Universe ค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลย และจะเป็นการที่ง่ายกว่านะคะ กับการที่จะดึงดูดสิ่งที่เราต้องการดึงดูดล็อตเตอรี่รางวัลใหญ่แบบที่เราต้องการนั่นแหละค่ะ และ plan เอาไว้เลยค่ะว่าเราจะทำอะไร เมื่อเราได้เงินแล้วค่ะ เราจะซื้ออะไร จะทำอะไร จะช่วยใครบ้าง ก็เหมือนกับคุณหนุ่มชาวนิวคาสเซิลที่พี่นานาเล่าให้ฟังนี่แหละค่ะ ว่าเขาใช้กฏแห่งแรงดึงดูด หนึ่งในวิธีการของเขาคือการเขียนลงไปนะคะว่าเขาจะทำอะไรบ้างเมื่อถูกล็อตเตอรี่แล้ว และเขาก็ถูกจริงๆ และก็น่าจะได้ทำตาม plan นั้นแล้วนะคะ ดังนั้นเราก็ใช้ชีวิตง่ายๆเลยค่ะ ก็แค่ทำตามคนที่เขาสำเร็จเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เพื่อพลังงานในตัวของเรา energy ในตัวของเราก็จะเป็น energy ที่ดีที่มีความสุขค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้และเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ไปให้คนที่เรารักได้ฟังกันด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกคนโชคดี มีความสุขในทุกๆนาทีเลยค่ะ สวัสดีค่ะ